สวัสดีครับต้อนรับสู่ทุกทิศทั่วไทยนะครับและสวัสดีคุณผู้ชมอีกกว่า 170 ประเทศทั่วโลกครับที่กำลังติดตามรับชมทาง TGN ไทยทีวี Global Network รวมทั้งที่กำลังชมทาง Facebook Live ครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาในประเทศไทยบ่าย 3:30 ถึง 4 โมงเย็นพบกับผมสัตคุณดำเกลี้ยงนะครับไปดูเรื่องราวที่ทุกทิศทั่วไทยนำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้กันครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ส่งเสริมให้ชาวบ้านภูทับเบิกอำเภอหล่มเก่าปลูกผักปลอดสารพิษโดยทางจังหวัดจัดหาตลาดในชื่อโครงการกรีนมาร์เก็ตปัจจุบันมีชาวบ้านหลายสิบคนให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการครับ จากนั้นไปดูการทำไข่เค็มจากโคลนน้ำพุร้อนของชาวตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังโดยนำโคลนจากน้ำพุร้อนไปเป็นส่วนผสมในการทำไข่เค็มและขายได้ราคาสูงด้วยครับ ไปดูชาวบ้านตำบลโพนทานอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมไปหาปลาตามแหล่งน้ำต่างๆในช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวและพลาดไม่ได้กับอาหารพื้นบ้านอีสานรสเด็ดครับ คุณผู้ชมครับน้ำที่ยังคงท่วมอยู่ในบางพื้นที่หรือว่าเรียกกันว่าน้ำค้างทุ่งที่จังหวัดพิจิตรนะครับทำให้ชาวบ้านหลายคนมีรายได้ดีจากการยึดอาชีพหาปลาขายบางคนนั้นบอกว่าหาได้วันละหลายพันบาทเลยทีเดียวครับ ชาวตำบลวังจิกคุณผู้ชมครับอยู่ที่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรออกหาปลาตามทุ่งนาที่ยังคงถูกน้ำท่วมหรือเรียกกันว่าน้ำค้างทุ่งนะครับแต่ละคนจับปลาได้หลายชนิดนะครับอย่างเช่นปลาช่อนปลาหมอปลาตะเพียนปลาขยงนอกจากนำไปทำกินในครอบครัวแล้วนะครับบางส่วนก็นำไปตั้งแผงขายริมถนนสายพิจิตรหนองบัวปลวกซึ่งเป็นถนนสายหลักจากจังหวัดพิจิตรเชื่อมกับถนนสายเอเชียพิษณุโลกนครสวรรค์นะครับปลาที่ชาวบ้านนำไปขายมีทั้งปลาสดและปลาแดดเดียวนะครับส่วนราคาขึ้นอยู่กับชนิดของปลานะครับตั้งแต่กิโลกรัมละ 80 ถึง 180 บาทชาวบ้านบางคนนอกจากหาปลาเองแล้วก็ยังรับซื้อปลาจากเพื่อนบ้านและญาติพี่น้องนำไปขายต่ออีกทอดหนึ่งด้วยมีรายได้สูงวันละหลายพันบาทครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ
มีปลาหมอค่ะปลาหมอแดดเดียวแล้วก็ปลาช่อนแดดเดียวปลาช่อนสด แล้วก็ มีปลาแขยงสดปลาไหลกบนา
เป็นไงขายดีไหม
ก็พออยู่ได้ค่ะ วันหนึ่งก็ประมาณ 4-5 พัน
อืม ส่วนใหญ่นี่ปลานี่เราเอามาจากไหน
ปลานี่เราก็รับของ ญาติในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ เขาก็ทำแล้วเขาก็มาขายให้เรา
เขาไปหามาจากไหน
ในทุ่งนาเนี่ยค่ะ ในทุ่งนาปักเบ็ด ดักรอบแล้วก็ลงขายบ้างค่ะ
ถือว่าเป็น รายได้ดีเลยไหมช่วงเนี้ย
ดีค่ะ อยู่ได้สบายเลย อยากให้เป็นอย่างนี้อีกสักเดือนน่ะ
นะครับน้ำค้างทุ่งในบางพื้นที่ครับนอกจากที่พิจิตรแล้วครับบางพื้นที่ของนครสวรรค์รวมทั้งจังหวัดพิษณุโลกเองตอนนี้มีชาวบ้านหลายคนครับที่มีรายได้ดีจากการหาปลาขายจากน้ำที่ขังทุ่งนั่นเองปลาก็มีหลายชนิดครับนำไปแปรรูปได้หลายอย่างสร้างรายได้ดีด้วยครับจะพาคุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับโรงเรียนบางแห่งครับในอำเภอห้วยเม็กนำกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ครับลงพื้นที่ช่วยชาวนาเกี่ยวข้าวเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับชาวนาครับ นักเรียนโรงเรียนหนองแวงประชาสรรค์อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ใช้เวลาว่างช่วงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ไปลงพื้นที่ช่วยชาวนาเกี่ยวข้าวที่บ้านกุดโดนอำเภอห้วยเม็กนะครับในที่นาประมาณ 20 ไร่เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตชาวนาและช่วยค่าใช้จ่ายให้กับชาวนาในการเกี่ยวข้าวด้วยนะครับนายสุนทรยินดีเทศชาวนาบ้านกุดโดนบอกว่าตอนนี้ประสบปัญหาค่าใช้จ่ายในการค่า จ้างแรงงานเกี่ยวข้าววันละประมาณ 350-400 บาทขณะที่รถเกี่ยวข้าวก็ค่าแรงก็ขึ้นด้วยนะครับการที่นักเรียนได้ช่วยเกี่ยวข้าวก็สามารถลดค่าใช้จ่ายได้มากและใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็เกี่ยวเสร็จนะครับโดยทางเจ้าของนาก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับมีเพียงข้าวปลาอาหารที่เลี้ยงตอบแทนลูกหลานที่ไปช่วยเกี่ยวข้าวครับส่วนที่อุทัยธานีคุณผู้ชมครับชาวบ้านเจ้าที่ฝ่ายปกครองและทหารช่วยกันเกี่ยวข้าวให้กับชาวนาในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางซึ่งเป็นข้าวสินเหล็กนะครับที่ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษได้รับการสนับสนุนจากกรมการข้าวไว้สำหรับเป็นเมล็ดพันธุ์หรือว่าข้าวปลูกนั่นเองนะครับข้าวสินเหล็กเป็นข้าวที่มีคุณสมบัติช่วยลดอนุมูลอิสระนะครับมีธาตุเหล็กสูงกำลังเป็นที่นิยมบริโภคนะครับนายสาครปากเกร็ดประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์หนองฉางบอกว่านอกจากข้าวสินเหล็กแล้วนะครับทางกลุ่มได้รวมตัวจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนมีสมาชิกกว่า 50 คนนะครับหลังเก็บเกี่ยวสมาชิกจะเก็บข้าวเปลือกที่ตากแห้งไว้ในยุ้งฉางและไม่ขายในช่วงที่ราคาตกต่ำนะครับแต่จะนำไปทยอยสีเป็นข้าวสารบรรจุถุงอย่างเช่นข้าวหอมประทุมข้าวหอมมะลิข้าวไรเบอรี่รวมทั้งข้าวสินเหล็กด้วยครับ ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการผู้ชมครับอาสาสมัครรวมทั้งประชาชนจากหลายภาคส่วนนะครับร่วมกันช่วยกันนะครับกำจัดผักตบชวาตามลำคลองต่างๆส่วนผักตบที่กำจัดแล้วก็จะนำไปเป็นปุ๋ยหมักให้กับชาวบ้านด้วยครับ นักเรียนและอาสาสมัครนะครับรวมทั้งประชาชนจากหลายภาคส่วนช่วยกันกำจัดผักตบชวาตามลำคลองต่างๆนะครับในพื้นที่ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพื่อแก้ปัญหาสิ่งกีดขวางทางน้ำและปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับส่วนผักตบชวาที่ถูกกำจัดก็จะนำไปทำให้ชาวบ้านนะครับใช้ทำเป็นปุ๋ยนะครับ หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เพื่อลดค่าใช้จ่ายจากการซื้อปุ๋ยด้วยนะครับซึ่งส่วนนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้ผลดีด้วยครับไปฟังเสียงเกษตรอำเภอบางพลีกันครับ
ก็ที่ได้ทดลองแล้วที่เกษตรนะครับ ก็ให้พี่น้องประชาชนไปดู เราได้ทดลองแล้วก็ได้ผลดีนะครับ ชาวบ้านไปดูปั๊บก็จะเห็นว่าการที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งง่าย ๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย แค่เอาผักตบไปคลุมไว้เท่านั้นเอง และผักตบก็เปื่อยมาก็เป็นดิน ก็เท่านั้นเองครับไม่ได้มีอะไรเราก็ใส่ขี้วัวบ้างอะไรบ้างผสมลงไป ไหมฮะ
ปกติมันก็มาแน่นเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีใครมาทำอะไรอย่างเงี้ย ก็มาทำอย่างเงี้ยก็ดีโล่ง มันโล่งไปหมดเลยเต็มพายเรืออะไรก็ไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะมา
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ครับสำนักงานโยธาและผังเมืองจังหวัดร่วมกับทหารและหลายภาคส่วนช่วยกันกำจัดวัชพืชและผักตบชวาบริเวณลำห้วยกระดาษบ้านทำนบตำบลเทนมีอำเภอเมืองสุรินทร์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการสร้างความสามัคคีช่วยกันพัฒนาปรับปรุงแหล่งน้ำให้ใสสะอาดเป็นพื้นที่รองรับในช่วงหน้าฝนป้องกันผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมและเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรในช่วงหน้าแล้งด้วยนะครับนายพฤกษ์แก้วสุขนายช่างโยธาอาวุโสสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสุรินทร์บอกว่าการขุดลอกคูคลองและกำจัดผักตบชวาในครั้งนี้มีพื้นที่ประมาณ 17,000 ตารางเมตรนะครับระยะทางประมาณ 600 เมตรโดยจะทำผักตบชวานะครับเรียกได้ว่าผักตบชวาเมื่อกำจัดเสร็จก็จะนำไปทำปุ๋ยหมักนั่นเองครับ ครับเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมและถวายเป็นพระราชกุศลนะครับจากหลายจังหวัดที่ทำในช่วงนี้โดยเฉพาะการกำจัดผักตบชวาที่นำมาฝากจากจังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดสุรินทร์นะครับพาคุณผู้ชมไปต่อครับไปกันที่จังหวัดตรังครับจะพาไปดูการทำไข่เค็มจากน้ำพุร้อนครับของกลุ่มชาวบ้านที่ตำบลบ่อหินอยู่ที่อำเภอสิเกาครับนำโคลนจากน้ำพุร้อนครับซึ่งเป็นส่วนผสมที่หาได้ในพื้นที่นะครับมาเพิ่มมูลค่าไข่เค็มให้ชาวบ้านนั้นมีรายได้ดีครับ กลุ่มแม่บ้านชุมชนบ้านพรุจูดหมู่ที่ 2 ตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังทำไข่เค็มจากโคลนน้ำพุร้อนนะครับเพื่อนำไปขายตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆสร้างรายได้เสริมนะครับโดยมีอาจารย์จากสาขาอุตสาหกรรมประมงและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้านนะครับสำหรับโคลนที่นำไปพอกไข่เค็มได้มาจากบ่อน้ำพุร้อนในพื้นที่ที่มีเพียงแห่งเดียวในตำบลบ่อหินนะครับและผ่านการรองรับและก็รับรองนะครับจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดตรัง เป็นโคลนที่ไม่มีค่ากำมะถันและสารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ รวมทั้งมีความเค็มเหมาะสมสามารถใช้เป็นส่วนประกอบในการผลิตไข่เค็มได้นะครับ ส่วนขั้นตอนการผลิตไข่เค็มก็เหมือนกับไข่เค็มอื่นๆทั่วไปนะครับ ก็คือมีส่วนผสมของเกลือเล็กน้อย โดยนำแกลบเผาและโคลนจากน้ำพุร้อน มาตำให้ละเอียดก่อนนำไปคลุกเคล้าหรือว่าพอกไข่นะครับ ทางกลุ่มได้ทดลองผลิตไข่เค็มหลายครั้งนะครับ กว่าจะประสบความสำเร็จจนได้ไข่เค็มที่มีรสชาติเค็มเล็กน้อย มันและมีกลิ่นหอมด้วยครับ ไปฟังเสียงประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านพรุจูดกันหน่อยครับ
ขึ้นมา จริงๆแล้วเนี่ย บ่อน้ำเค็มร้อนที่เราพบในบริเวณบ้านผู้จูดของเราเนี่ยจะเป็นบ่อน้ำเค็มร้อนที่มีคุณลักษณะที่มีความโดดเด่นทั้งด้าน ศักยภาพและทางด้านกายภาพนะแล้วก็บ่อน้ำเค็มร้อนที่นี่ครับก็ไม่มีธาตุกำมะถันนะก็คือไม่มีแร่กำมะถันนะครับแล้วก็มีความเค็มถึง ความเค็มเนี่ยระดับน้ำทะเลถึง 30-32 ppt ขณะเดียวกันเนี่ยมีความร้อนประมาณ 47 องศา ที่สำคัญโคลนที่อยู่รอบๆของบ่อน้ำเค็มร้อนเนี่ยครับก็จะเป็นโคลนที่มีสารประกอบที่เป็นประโยชน์นะครับมากมายนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับจากการวิเคราะห์ ของทางศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยพบว่า โคลนที่อยู่รอบๆบ่อ น้ำเค็มร้อนเนี่ยครับเป็นโคลนที่ไม่เป็นอันตรายต่อผิวพรรณของมนุษย์
แต่เป้าหมายอนาคตเนี่ยเราคาดหวังว่า ตัวไข่เค็มจากโคลนน้ำพุร้อนเนี่ย จะกลายเป็นสินค้าชุมชนตัวหนึ่งซึ่งสามารถไปรองรับการท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งเป็นจุดแข็งของบ้านพุจูด ที่กลุ่มบ่อหินฟาสเตของคุณบรรจงนะครับท่านได้ทำไว้เนี่ยมันจะกลายเป็นสินค้าชุมชนตัวหนึ่งซึ่งมันสามารถจะกลายเป็นของฝากแล้วก็เป็นของที่มีคุณค่าทางการท่องเที่ยวได้
นั่นแหละครับไข่เค็มจากโคลนน้ำพุร้อนครับเป็นการนำทรัพยากรในพื้นที่มาใช้ให้เกิดประโยชน์และก็สร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านที่จังหวัดตรังนะครับพาคุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดมหาสารคามครับพาไปรู้จักสะพานไม้แก่ดำครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามและสายลมหนาวในช่วงนี้ด้วยครับ คุณผู้ชมครับสะพานไม้แก่ดำนะครับเป็นสะพานไม้เก่าแก่กว่า450 เมตรนะครับที่ทอดผ่านแหล่งน้ำและทุ่งบัวบริเวณตำบลมิตรภาพอำเภอ แก่ดำจังหวัดมหาสารคามครับตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจของประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางไปสัมผัสความสวยงามของสะพานแห่งนี้รวมทั้งชมธรรมชาติรอบๆบริเวณด้วยนะครับท่ามกลางสายลมที่เริ่มหนาวเย็นในช่วงนี้นะครับชาวบ้านเล่าว่าเมื่อก่อนสะพานไม้แก่ดำนะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นจากการที่ชาวบ้านร่วมใจกันสร้างสะพานเล็กๆเพื่อใช้เชื่อมระหว่างสองหมู่บ้านซึ่งสะพานเดิมทำจากไม้ไผ่ทั้งลำวางคดเคี้ยวไปตามความลึกตื้นของน้ำในหนองนะครับเมื่อปี 2507 คันดินกั้นน้ำของหนองแกดำขาดทางชลประทานจึงซ่อมแซมต่อมาถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นสะพานเชื่อมใจปัจจุบันสะพานไม้ถูกปรับปรุงและกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดมหาสารคามอย่างที่เห็นครับบรรยากาศสวยงามน่าไปเที่ยวชมครับ มาต่อกันที่ช่วงวิถีทั่วไทยกันบ้างครับวันนี้จะพาผู้ชมนะครับตามชาวบ้านที่ตำบลโพนทันครับอยู่ที่อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมไปหาปลาตามแหล่งน้ำต่างๆในช่วงที่เสร็จสิ้นจากฤดูเก็บเกี่ยวครับและก็พลาดไม่ได้กับอาหารรสเด็ดสไตล์อีสานนำมาฝากกันครับติดตามกับคุณสมสารเอี่ยมศิลป์อยู่ที่จังหวัดนครพนมครับ
คุณสัตคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในตำบลหนองฮีอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ชาวบ้านเขาเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้วเขาก็จะมาทำแบบวิธีข้างหลังอยู่นี่แหละครับที่เห็นอยู่นี่คนที่นี่เขาเรียกว่าวิธีการสูบปลาครับเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องลุ้นกับผมครับว่าปลาที่เราสูบกันวันนี้เราจะได้อะไรไปทำกับข้าวอาหารพื้นบ้านกันบ้างครับวันนี้ครับ กลุ่มชาวบ้านพลทันหมู่3ในอำเภอปาปากจะร่วมมือร่วมแรงกันเป็นประจำแบบนี้ในทุกๆปีครับ อย่างเช่นผู้ใหญ่อึ่งคนนี้หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จเขาจะชักชวนเพื่อนบ้านให้มาสูบปลาตามห้วยหนองคลองบึงใกล้ๆกับนาข้าวนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นวิถีชีวิตของคนในภาคอีสานครับในช่วงเวลาที่ ชาวบ้านเขาหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมา เหมือนลงแขกเกี่ยวข้าวครับเขาก็จะมาลงแรงกันนี้ เขาก็จะมารวมกลุ่มกันใช้หัวท่อพญานาคเครื่องสูบน้ำ ครับเพื่อวิทย์บ่อปลา วิธีแบบนี้นะครับคนที่บ้านนี้เขาเรียกกันว่าวิธีการสูบปลา พอเราน้ำแห้งแล้วนะครับชาวบ้านเขาก็จะมาเนี่ยมางมหากันเนี้ยมันจะมีปลาช่อนปลาเข็งหอยอะไรเงี้ย เยอะแยะซึ่งปีหนึ่งจะมีแค่กินแค่ครั้งเดียวแล้วชาวบ้านที่นี่นะครับพอหลังจากเขาได้กันแล้วเขาก็จะแบ่งปลาแบ่งของกันเอาไปทำกินตามอาหารพื้นบ้านซึ่งเป็นวิธีแล้วแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องดูครับว่าพอหลังจากเราสูบแห้งแล้วเนี่ยเราต้องลุ้นว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้าง ใช้เวลาไปเกือบ2 ชั่วโมงครับกว่าน้ำจะแห้งซึ่งกลุ่มแม่บ้านของเราก็เริ่มลงมืองมหาหอยจูบตั้งแต่น้ำยังไม่แห้งดีเลยละครับ และปลาที่เรางมหากันได้ในวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปลาหมอปลาดุกและปลาช่อนซึ่งวันนี้เราได้ปลาน้อยจนน่าผิดหวังพอสมควรครับ
คือหลังจากพี่น้องนะครับเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ก็ มาสู่ปลาหรือว่าสะปลานะครับ ภาษาอีสานว่าสะปลานะครับ มารวมกันมาจับปลาในห้วยหนองคลองบึง เพราะว่านครพนมนี่ เพราะว่าปลามันเยอะนะครับ ตามห้วยหนองคลองบึงก็มีพี่น้อง บ้านเฮานี่แหละครับ มาสะปลานะครับ รวมกันได้ปลาเยอะๆก็มาแบ่งกันนะครับ ไปทำกับข้าว นะครับ ในชุมชนนะครับ หรือว่าอยู่แบบ คนอีสานนะครับ
ส่วนอาหารพื้นบ้านวันนี้ กลุ่มแม่บ้านพลทันจะลาบปลาดุกกับย่างปลาหมอครับ หลังจากทำความสะอาดปลาหมอแล้วให้ทาเกลือ เอาเสียบไม้ย่างไฟกลางๆครับ ซึ่งอาหารจานนี้ถือว่าเป็นสุดยอดอมตะของภาคอีสานที่ต้องมีครับ ส่วนลาบปลาดุกให้เอาปลาดุกไปย่างไฟ พอเนื้อเหลืองๆให้แกะเอาแต่เนื้อสับให้ละเอียด ปรุงรสด้วยข้าวคั่ว น้ำปลา มะนาว พริกป่น ใส่ต้นหอมผักชีครับ
ขั้นแรกก็เอาได้ปลาหมอขึ้นมาจ้ะก็ไปหาไม้มาเพื่อสิย่างจ้ะ เอาไม้เราไม้มาแล้วก็เพื่อมาโอบมาเหลาแล้วก็เพื่อมา
อ๋อมาเสียบมัน
เสียบแล้วก็ใส่เอาเกลือโอบแล้วก็ไปย่างจ้ะ
อ๋อ
ย่างแล้วก็เอาขึ้นไปใส่จานใส่อย่างก็ตกแต่งก็พากันกินจ้ะ
อ่าทีนี้ลาบปลาดุกล่ะผมเห็นลาบปลาดุกมันยังไงพี่ต้องทำไง
จ้ะ ลาบปลาดุกขั้ นแรกเขาได้ปลาขึ้นมาจ้ะได้ปลาขึ้นมาเขาก็เอาไปย่างแล้วก็เอาไม้เสียบซะก่อนจ้ะจังย่างย่างแล้วโอบเกลือ
ต้องย่างใช่ไหมลาบปลาดุกทางนี้ต้องย่าง
จ้ะ จ้ะ
พอย่างเสร็จแล้วยังไงพี่
ย่างเสร็จแล้วก็เอามาสับจ้ะเอากางเอาอย่างมันออกอ่ะ
อ๋อมาแกะเอาแต่เนื้อ
มาแกะเอาแต่เนื้อมันจ้ะ แล้วก็สับสับพอมัน
สับละเอียด
แรกๆแล้วก็เอามะนาวมาใส่จ้ะบัดนี้มาคั้นบีบ
มีปรุงเครื่อง
จ้ะมะนาว
ปรุงเครื่องมีอะไรบ้างพี่มีใส่อะไรบ้าง
มีข่าเผาจ้ะ
ข่าเผา
ค่ะ
อ่า
แล้วก็พริกผงแล้วก็ข้าวคั่ว
พริกป่นข้าวคั่ว
จ้ะผงชูรส น้ำปลา จ้ะ เสร็จแล้วก็พากันกินนะ
คลุก
เพราะว่าวิถีชีวิตบ้านเราเพราะว่ายามนี้มันเอาเก็บเกี่ยวข้าวน้ำก็แห้งจากให้นา
ปลา
และป่ามันก็มาลงคลองแบบนี้ค่ะ จ้ะก็พากันดูดกันซะแล้วก็เอาปลาขึ้นมาทำกันกิน
ก็คือปลาจากนามันจะหนีมาอยู่คลอง
จ้ะเพราะน้ำมันแห้ง
เราก็เลยสู
มันก็ลงคลอง แล้วก็มาสูบแล้วก็
บน้ำเพื่อเอาปลาในคลองนะกินให้หมด
จ้ะ
ก็คือมันก็คือปลาจากนาเรานั่นน่ะนะ
จ้ะ
การสูบปลาเป็นเหมือนกับประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมาครับ โดยเฉพาะในแถบภาคอีสาน หลังจากเกี่ยวข้าว ชาวบ้านเขาจะช่วยกันสูบปลา ก่อนจะแบ่งกุ้งหอยปูปลาเอาไปกินกันครับ ซึ่งผมเชื่อว่าบรรยากาศแบบนี้คงจะมีหลายๆคนอิจฉาผมแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ เป็นวิถีชีวิตของคนภาคอีสาน ซึ่ง ผมพูดคุยกับชาวบ้านแล้วเขาบอกว่า1 ปีเนี่ยหลังจากเกี่ยวข้าว เขาจะต้องมีวิถีแบบนี้สักครั้งหนึ่งครับคือการสูบปลาไม่ว่าจะไปเจอ
หัวหน้าบอกคือเบิดเอาแบบ
แหล่งน้ำตามห้วยตามหนองเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าช่วงที่เราปลูกข้าวเนี่ยมันมีน้ำปลาในนั้นเนี่ยพอหลังจากพอเราจะเกี่ยวข้าวแล้วน้ำมันจะแห้งปลามันจะหนีไปลงเป็นหนองใกล้ๆนั่นแหละครับแล้วชาวบ้านเขาก็จะไปสูบ
นั่นแหละเราลอง
พอชาวบ้านเขาไปสูบเสร็จแล้วเนี่ย
เรามีห้วยมีหนองนะพอปลามันจะลง
เขาจะเป็นลักษณะลงแรงครับเหมือนลงแขกพอลงแรงลงแขกกันเสร็จแล้วเขาก็แบ่งของจะได้ปลาหอยปูปลาอะไรก็ว่ากันไปซึ่งวันนี้ครับ
บี เอาตาอ่อนหน่อยวะ
คาดว่าเราอะน่าจะได้ปลาขอหรือว่าปลาช่อนเยอะแต่สรุปว่ากลับได้เป็นแค่ ปลาหมอหรือปลาเข็งแล้วก็ปลาดุกเยอะแล้วก็หอยจูบเยอะ ชาวบ้านเขาก็เลยมางี้ครับถ้าปลาดุกคนที่นี่เขาจะต้องกินลาบ ส่วนปลาเข็ง เขาไม่นิยมทำอย่างอื่นครับนอกจากเอามาย่างแล้วก็ทาเกลือ
ตาหอยไม่ใช่ตาอย่างอื่น
เอาปลาเข็งเนี่ยแหละครับปลาหมออะไรเนี่ยมาล้างสะอาดทาเกลือแล้วก็ย่างกินแค่นั้นเนื้อจะหวานซึ่ง
ไม่ต้องคิดมาก ผมจะให้หัวหน้าชิมนะหัวหน้าครับของแซ่บอีสานนะครับ
รสชาติของตัวปลาเข็งเองเนี่ยนะพอเรามากินเนี่ย
ครับผมหัวหน้า ลงคลิปพี่ครับลงคลิปหัวหน้าพี่
เนื้อมันจะหวานมากครับและที่นี่เนี่ยแปลกสำหรับผมหน่อยว่าปลาเข็งตัวค่อนข้างจะใหญ่ ส่วนลาบ ปลาดุกก็ หน้าตาก็เหมือนกับที่เราเห็นทั่วไปรสชาติที่นี่เขาจะต้องทำเข้มๆจัดๆอย่างนี้แหละครับถ้าคุณผู้ชม
อันนี้มันของแซ่บอีสานเนาะมันก็ต้องจัดหน่อยเด้
อยากจะลอง มาชิมอาหารแบบผมเนี่ย ต้องมาที่นี่ครับที่บ้านโนนทัน
บ้านโพ
ตำโพนทันนะต้องบ้านโพนทัน
น
ตำบล
หนองฮี
หนองฮีอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมครับ
ปาก
นั่นแหละครับเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านจากจังหวัดนครพนมนะครับมาต่อกันที่ช่วงอาชีพทั่วไทยกันบ้างครับจะพาผู้ชมนะครับไปดูการส่งเสริมให้ชาวบ้านบนภูทับเบิกครับอยู่ที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นอกจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วครับภูทับเบิกนั้นถือว่าเป็นแหล่งปลูกผักแหล่งใหญ่ด้วยครับตอนนี้ทางจังหวัดส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกผักปลอดสารพิษนะครับโดยจัดหาตลาดในชื่อของกรีนมาร์เก็ตตอนนี้มีชาวบ้านหลายคนเข้าร่วมโครงการนี้ครับไปชมครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของผักผลผลิตของชาวบ้านภูทับเบิก อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งถูกส่งไปตรวจสอบหาสารเคมีตกค้าง ก่อนส่งไปขายที่กรุงเทพมหานคร และพื้นที่ปริมณฑลค่ะ ผักเหล่านี้ปลูกในโครงการปลูกผักปลอดภัย หรือ Green Market เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรลดการใช้สารเคมีในพืชผัก นอกจากส่งผลดีต่อสุขภาพทั้งผู้ปลูกและผู้บริโภคแล้ว ยังช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร มากกว่าการปลูกพืชผักแบบวิธีเดิมค่ะ
ก็แต่ก่อนนี่คือปลูกกะหล่ำกะหล่ำคือก็ถ้าบางปีราคาดีเราก็ได้ทุนอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าปีไหนราคาไม่ดีเราก็จะขาดทุน ก็เลยว่ามาทำผักสลัดดีกว่าว่ามันจะลดต้นทุนมันไม่ฉีดยาด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาทำผักสลัด
ก่อนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม ภูทับเบิกเป็นแหล่งปลูกผักที่ใหญ่แห่งหนึ่งของภาคเหนือ แต่ปัญหาที่ติดตามมาคือใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลง จังหวัดเพชรบูรณ์จึงดำเนินโครงการส่งเสริมการปลูกพืชผักปลอดภัย โดยใช้ปุ๋ยจากธรรมชาติ และทำความเข้าใจกับเกษตรกร ให้ยึดความต้องการของผู้บริโภคเป็นหลัก พร้อมทั้งสนับสนุนทางด้านการตลาดและวิชาการค่ะ แม้มีจำนวนผู้ร่วมโครงการยังมีไม่มากนัก แต่เริ่มมีเกษตรกรให้ความสนใจ หันมาปลูกพืชผักปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ
การปลูกแบบปลอดภัยเนี่ยนะลดละเลิกการใช้สารเคมีเนี่ย มันทำลำบากนะ เพราะหลักของมันคือไม่ใช่ ฆ่าแมลง
ครับ
มันไม่เหมือนเกษตรเคมีเกษตรเคมีมีปัญหา ฆ่าอะไรยาฆ่าแมลง แต่นี่มันแค่ไล่ เมื่อไล่เนี่ยเมื่อมันหมดฤทธิ์มันก็ต้องกลับมาฉะนั้นระยะความถี่การลงแรงความขยันมันก็ต้องมากขึ้น แต่พอผลผลิตออกมามันกลายเป็นว่าขายได้เท่ากับผักฉีดยาเงี้ยมันก็ไม่เป็นแรงจูงใจ ถ้าเขาสามารถทำแล้วมันขายได้ แล้วได้ราคาดีด้วย อันนี้ผมว่ามันตอบโจทย์ที่จะทำให้เขาเป็นแรงจูงใจให้หันมาลดละเลิกกันอย่างจริงจัง
ครับ
เพราะผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรก็ไม่มีใครอยากใช้แล้วครับเขาก็รู้อยู่มันอันตรายฮะ แต่บางทีเนี่ยมันก็มีทางเลือกไม่มากนักหรอกครับเกษตรกร
เพราะว่าหนึ่งด้วยตลาดด้วยว่า
ใช่ปัญหาหนี้สินที่
จังหวัดเพชรบูรณ์วางแผนจัดตั้งกลุ่มสหกรณ์เพื่อเป็นศูนย์กลางดำเนินการและจำหน่ายจำนวน 5 แห่งในชื่อ Green Market ขณะนี้ดำเนินการไปแล้ว 2 แห่งคือ สหกรณ์ผลิตผักน้ำดุกใต้ และสหกรณ์ผักปลอดภัยภูทับเบิก โดยในอนาคตมีเป้าหมายจะจัดตั้งให้ทั่วทั้งจังหวัด เพื่อเป็นศูนย์กลางการจำหน่ายพืชผักปลอดภัยต่อผู้บริโภคอีกหนึ่งแห่งของประเทศไทยค่ะ
และทั้งหมดนี้คือทุกทิศทั่วไทยประจำวันนี้นะครับกับหลากหลายเรื่องราวรอบเมืองไทยที่ไม่ไกลจากตัวคุณครับผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการมาได้นะครับที่อีเมลทุกทิศ @thaipbs.or.th และก็ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทุกวันทาง Facebook ทุกทิศทั่วไทยไทย PBS ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมผมสัตคุณดำเกลี้ยงพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีสบายดี ประเทศไทยทุกทิศทั่วไทยจะพาท่านไปเรียนรู้ไปแอวเบิ้งและชมผสานผสมเรื่องราวน่าดู วิถีชุมชนคนสู้ เพื่อนำมาบอกให้โลกรู้ เป็นอยู่อย่างไทย